สวัสดีจ้าพาเข้าครัวอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ผัดผักบุ้งกับอ่าผัดเผ็ดกบนะจ๊ะสองอย่างวันนี้ป้ายอมเป็นแม่ครัวจ้ะป้ายอมผัดให้ผักบุ้ง ต่อไปเป็นเมนูผัดกบจ้ะ น้ำมันเยอะนิดนึงกบเท่าไหร่ ผัดเผ็ดกบว่าท่านผัดกะเพรากบคนว่าผิดนะจ๊ะ คนมากินแห้งๆนะจ๊ะผัดกบ บักพริกนะน่าสะพรึงมากๆ กุ้ง น้ำมันหอยจ้ะ ซีอิ๊วฝาเขียวซอสปรุงรสนะจ๊ะ รสดี น้ำตาล ว่าจ้ะ
อืม
หรือว่าจังไรจะกินได้
จั่งใดก็กินได้
ดิบๆจะกิน
บ่กินดิบ <laughs> บ่กล้ากินแล้วเนาะกบดิบบ่นี่
ไม่เคยกิน โอเครสชาติแต่ย้อนรสชาติได้แล้วใส่กะเพราเลยอ้าว
ลืม
ลืมจ้ะนี่พริกหยวก ใส่พริกหยวกน้ำจ้ะ ผัดพริกหยวกกับซุปสักหน่อยจ้ะ นี่ก็ใส่กะเพราเลยจ้า กะเพรายิ่งเยอะยิ่งดี แล้ว
อืม
จ้า สวัสดีจ้าวันนี้ฝนพากินไข่เราจะฝนได้ผัดอ่าผัดกะเพรากบแล้วจ้าก็ผัดผักบุ้งจ้ะแต่ไฟบ่แดง <laughs> มาจ้าฝนขออนุญาตกินข้าวน้ำฝนนะจ้ามาเด้อมาไปย้อมอะไรค่ะกินข้าวก็ไปย้อมเมื่อเราจ้ะ เด็กๆไม่กินด้วย นี่ข้าวสวยจ้ะ
<coughs> เฮ็ดคงบ่อยาก
เด็กๆไม่กินด้วยเด็กไม่อยากกิน เดี๋ยวขอ ผัดผักบุ้งก่อนนะจ๊ะนะอยากอยากแห้งเอาฟ้าคือคึมๆมาเนี่ย วันนี้บ่ตกห้ามพอซื้อ มาจ้ะ อืม
โอ้ย
เอาแล้ว
นก
หมอลำ
โอ้ย
มาจ้ะ เมื่อกี้ไปจัดการเด็กหน่อยมา <laughs> ร้านหลายเลย
ให้หายจริง
แกล้งกันหายงัก อีลาตักเอา ตักถึงบ่ เอานงเคยกินบ่ผัดกบอ่ะ
ไม่กินบ่
อืม ลอง อ่ะลอง อร่อยมากนะ
เห็นไหมปกติ
อืม ไปย้อมว่า ผักกระเทียมในกินเข้ากันก็ผัดอ่าผัดเผ็ดกบว่าสั่นจ้ะผัดกะเพรากบ คนก็บ่เคยนะจ๊ะ อืมมันก็มันๆเนาะ
แซ่บ
แซ่บ
อืมแซ่บเลยนะ
มายอมแล้วบอกว่า อยากอยากเราไปเก็บก่อนเคยกินแล้วทำมันแซ่บมันเข้ากัน อืมเอาเลยจ้ะ แม่พ่อจ้ะมากินข้าวน้ำฝนเด้อไอ้เอื้อยจ้ะพี่ป้าน้าอานะจ๊ะลูกๆหลานๆ เพื่อนๆมาเด้อจ้า กินบกกบอ่ะ เอาผักกาดเหนียวด้วย
ประกาศ
อืมเริ่มค่ะ
เอาเอาเนี่ย
หลานสาวจะสองคนอยู่ข้างหลังอ่ะแต่ว่าหังเบิ้งไม่ได้จ้ะสภาพหัวหยุ่ง หัวหยุ่งทั้งสองคนเลย คุณนึงหยุ่งทั้งหัวหยุ่งทั้งน้ำตา คุณนึงหยุ่งหัวก็หยุ่งหน้า อืม ชาวบ้านลูกน้ำอ่ะอืม มันใครเกี่ยวเลยลูก เอาปะ เอาปะ
มันมาผัดเจ็บ เด็กน้อยไม่กินผัก
อืม ผักบุ้งอ่ะ
ไม่กิน
ยอมใส่ต้นหอมเปล่า อืม
เส้นหมดแล้วลูก
อร่อยใช่ไหม
อืมอร่อย
บ่ค่อยเผ็ดจ้ะก็เลยต้องซดบักพริกเข้าไปน้ำ อืม ปกติเขาจะกินปลากระถินกับส้มตำแล้วนะเนาะจังสิแซ่บกับป่นกับแซ่บน้ำพริก
อืม
วันนี้ไปย้อมพาคนกินกับ ผัดกะเพรากบ
ออกมันมัน
มันดีเลยจ้ะ เข้ากันอีกแบบนึง ต้องลองแล้วจะแยกเพิ่นตัวเขาได้ ห้ามตัวเขาบ่ได้เขาต้องลองก่อน
ลองก่อน
อืม
แซ่บเด้
อืม เข้าท่าเลย อร่อยดี
แซ่บเด้อ
ยำ
อืม แซ่บมันมา
ถ้าเกิดมีสตอยังคักเนาะอย่างนะเบิ่งละ
อืม อืม
เหมือนจะเข้ากันนะจะสตอนะกับผัดกะเพรากบ ขนาดผักกระถินยังเข้ากันเลยสตอ
ลองเด้อบ่เสีย
สตอต้องเข้ากันคักอ่ะ เอาน้องเจ้ากินข้าวมาลูกมา มา มากินข้าวกับพี่นุกมา
เอาถ้วยมาลูก
ลาบตะข้าวอีก
เอาถ้วยมาแล้ว เอาถ้วยมากินไหม
กินข้าวไหม ผัดกะเพราไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ขอกินหมูอ่ะสัน อยากใช้ ผัดผักบุ้งก็มีนะน้องดิวไข่เจียวก็มีแหมลูก ไข่เจียวก็มี
เอาไปกินค่ะ
เอาคนมากินผัก
เออ
อยู่ไปให้หลัง
เออ
ยายไปกินแล้วอาหารเด็กหน่อยวะ มื่อนี้
ไอ้พอผู้เฒ่า
มื่อนี้ มื่อนี้ยายกินอาหารผู้เฒ่าอย่างเดียวเลย มื่อนี้เป็นทั้งยายทั้งย่าแล้วจ้ะ ยายเด็กน้อยสองคนเนี่ย น้องนุกกับลูกน้ำ เป็นย่าของน้องดิว หน้าตากับไฮยุดอกทุกคน
เอาเลย
อืม
แซ่บไหม
อ๋อ
โอ้ยกินผักกินนะ นี่นะกินบ่
ถ้ากินผัดผักบุ้งแซ่บบ่คือ
กินกิน อยากเอาใส่
อยากเอาอะไร เอาใส่แก้ว
ตักใส่ตัก
ระวังมัน
เออ เดี๋ยวแต่เปลือกนะ น่ากินเดี๋ยวแต่เปลือกมันเป็น
อืม ร้านสาวฝนคนหน่อย เอาช้อนตักกินแบบที่ด่า มันเจ็บกินแตงโมเลย อืม เราแตงกวาบะลูก เอามา ทำไมคนโตเอาไหม ไม่เอา เด็กน้อยบ่เอาจับให้ ย้ายไง
ถามซุ่มเขาว่ากิน
ฉันละเตี้ย
ฉันคือบ่ถามเลย ฉันกินบ่ ฉันน่ะกินได้ทุกผัก
ฉันกินอะไรทุกแบบ ปากกระดาษฉันก็กินนะเจ๊
อืม
โอ้แซ่บจ้ะ ผัดกะเพรากบจ้าผัดแห้งๆแล้วก็แซ่บๆเอาอะไรคะ
อืม
อืม
อืมตักเอาครับ
เอาน้ำจ้ะ
อืม
อืม
เข้ากันใช่ไหม ฮะ
ฮะ
เข้ากันใช่ไหม
เข้ากันมากมาก
เชื่อบ่บัดนี้ เชื่อไหม
เอาหนู หนูต้องร้องนะสันกระซ้ำว่าให้เอื้อยตัวเล่น
เออเชื่อบ่ เชื่อบ่ตัวน้องหรอก
คนทางบ้านก็อย่าอย่าให้ไปย้อมตัวได้แล้วจ้ะ
เชื่อบ่ตัวน้องหรอก
เดี๋ยวมาตัวน้องดอก
เออ
ทำให้ไปย้อมตัวได้ฮะต้องลอง ผัดกะเพรากบกับผักกระถิน
สิว่าโอ้
กับสตอได้นะกับสตอนะที่เลิศ
สิว่าโอ้มันแซ่บตัวนี้ เอาไป
เอายอมว่ากับผัดกะเพรา จะแซ่บด้วยกันจ้ะผัดกะเพราหมูธรรมดา ผัดกะเพราหมูกับสตอสตอสตอเนาะ สังดินเจ้าของแล้วล่ะ รัวเพื่ออะไร
หนึ่งตัว
อืม ข้าวฝนเบิดจานจ้ะ
เอาบ่
อืม
เอาบ่
พอก่อน ที่พอเริ่มยะละ
พอก่อน
มันยังแกมปอง หลานสาวกินแกมปองอันใหญ่ เดี๋ยวฝนไปก่อนนะจ๊ะ ฝนมาทำไมคลิปหน้า อืมจับจ้ะ อยู่ช่อง
อืม
พยายามมาเฮ้อค่ะไม่ทั้งพี่สาวไม่ทั้งหลานกินเป็นโมแซ่บค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะจ้าขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะจ้าขอบคุณที่สนับสนุนไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่างน้อยแม่ก็ซื้ออ่างน้ำมาให้แล้ว
จานที่สองจะรักกินกันเด้อ
เอา
ไปอีหลีแล้วจ้ะบัดนี้
ของไม่ย้ายสอน ของไม่ย้ายจาก